สวัสดีครับ ผมท็อปจาก Zoom Camera และช่วงนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ยาวหลายตอนเลยนะ ที่เราทำขึ้นมาเพื่อเป็นคู่มือหัดใช้กล้องให้กับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นกล้องใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้อ Sony Panasonic Olympus แล้วก็ Fujifilm นะก็จะมีหลายๆตอนยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นบทที่ 1 ตอนที่ 1สำหรับกล้อง Fujifilm ซึ่งเราก็จะมาดูรอบๆ body ปุ่มควบคุมต่างๆอะไรกันก่อนนะแล้วค่อยๆลงลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในตอนต่อๆไป ก็เดี๋ยวลองไปดูตอนที่ 1 กันเลย กล้องที่ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างในวันนี้เนี่ยคือ Fuji X-T20 นะครับ แต่ว่าจะพูดกว้างๆให้ครอบคลุมหลายๆรุ่นแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาว่าหาปุ่มไม่เจอหาฟังก์ชันนู้นฟังก์ชันนี้ไม่เจอนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้อีกทีหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูปุ่มรอบๆ body กันเลยนะครับ เริ่มกันด้วยอันนี้คือแป้นชดเชยแสงนะครับสำหรับปรับความมืดสว่างของภาพ เข้าใจง่ายๆเลยคือถ้าไปทางบวกก็คือสว่างนะครับ ไปทางลบก็คือมืดลงนะ ใน XA เนี่ยอาจจะไม่มีแป้นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแป้นโล่งๆ ไม่มีตัวเลข 0 1 2 3 นะ แป้นนั้นของ XA เนี่ยสามารถใช้ปรับได้หลายฟังก์ชันนะครับ ก็เราสามารถใช้แป้นนี้หรือว่าแป้นตรงนี้ของ XA เนี่ยในการปรับความมืดสว่างของภาพได้เลยนะครับ ก็ใครที่ถ่ายภาพมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยภาพมันมืดไปสว่างไปเนี่ยเราก็ใช้วิธีหมุนอย่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อปรับความมืดสว่างของภาพก่อนที่จะถ่าย อันต่อมานะครับคือปุ่ม FN สามารถเซตเป็นฟังก์ชันต่างๆ ได้ 32 ฟังก์ชันเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะถนัดอะไรเลย อันนี้คงรู้กันอยู่แล้วเนาะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มชัตเตอร์นะครับ อันนี้เป็นแป้นสำหรับปรับความเร็วชัตเตอร์นะครับ A เนี่ยคือ auto นะ แล้วก็พวกนี้คือเลขความเร็วชัตเตอร์ต่างๆนะครับ ทีนี้ในการใช้งานนะครับ สมมุติว่าผมปรับไปที่ 500 นะ ความเร็วชัตเตอร์ผมจะได้ 500 แต่ว่าผมไม่สามารถปรับขึ้นไปถึง 1,000 หรือว่าช้าลงไปถึง 250 ได้นะ เพราะว่า 1,000 กับ 250 เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ เราจะต้องมาหมุนตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะใช้งานสะดวกสะดวกเนี่ยว่าไม่ต้องมาปรับทีละอันทีละอันนะครับ ให้เราหมุนไปที่ T พอ T ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถใช้ dial ด้านหลังนะครับในการปรับความเร็วชัตเตอร์เนี่ยได้ทุกค่าทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะสะดวกดี ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้รุ่นไหนที่ไม่มีแป้นตัวนี้นะครับ อย่าง XA เนี่ยไม่มีแป้นนี้ใช่ไหมเราสามารถใช้ dial เนี่ยในการปรับความเร็วชัตเตอร์ค่าต่างๆได้ทุกค่าเลยนะครับ ไม่ต้องมาหาตัว T หรืออะไรอย่างนี้นะ ส่วนตัว B นะครับก็คือชัตเตอร์ B หรือชัตเตอร์ bulb นะครับ มันจะเก็บแสงตลอดตราบใดที่เรายังกดชัตเตอร์ค้างไว้อยู่นะครับ เก็บตลอดเลย จะหยุดก็ต่อเมื่อเราเอานิ้วออกเท่านั้นนะครับ ข้างๆแป้นชัตเตอร์นะครับจะมีเจ้าก้านนี้อยู่เป็นก้านสำหรับเข้าโหมด auto นะครับผลักไปที่ auto ก็คือเข้าโหมด auto ออกมาก็คือออกจาก auto นะครับ แต่สำหรับใครที่ใช้กล้องรุ่นที่ไม่มีก้านนี้นะ ก็คือเราจะมีแป้นหมุนโหมดเข้า auto อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ก้านแบบนี้ ถัดมาครับตรงนี้จะเป็น hot shoe สำหรับใส่แฟลชแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ แป้นนี้นะครับคือแป้นของ Drive Mode นะ S เนี่ยคือถ่ายช็อตเดียวนะครับ แล้วก็ CL กับ CH เนี่ยคือการถ่ายรัวนะ CL ก็จะรัวช้ากว่า CH BKT1 BKT2 เนี่ยเป็นโหมดสำหรับการถ่ายคอมนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายลึกๆอีกทีในตอนต่อๆไปนะ รูปกล้องวิดีโอก็คือถ่ายวิดีโอนะครับ ทีนี้ ADB1 ADB2 เนี่ยเป็นโหมดสำหรับ Advanced Filter นะครับ ฟิลเตอร์สีต่างๆ เราสามารถเข้าไป ปรับ ให้มันเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ที่ตรงนี้นะ เราก็เลือกว่าเราจะใช้ สีอะไร ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน 2 อันเนี่ยเป็นโหมดสำหรับการถ่ายภาพซ้อนนะครับ เป็นการเอาภาพ 2 ภาพมาซ้อนทับกันเพื่อสร้างเอฟเฟกต์แปลกๆนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นการถ่ายพาโนรามานะครับ ตรงนี้จะมีก้านอยู่ ก้านนี้ใช้สำหรับให้แฟลชมันเด้งขึ้นมานะครับ บางรุ่นจะไม่มีก้านแบบนี้ก็ให้สังเกตว่า ตรงไหนที่มันมีสัญลักษณ์สายฟ้าแบบแฟลชตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่มนั้นแหละทำให้แฟลชมันเด้งขึ้นมาเลยเป็นปุ่มเปิดแฟลชนะครับ สัญลักษณ์นี้แล้วกัน สัญลักษณ์นี้ คนทั่วไปน่าจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันนะครับ แต่ว่าอันนี้รู้ไว้เป็นความรู้ประดับนะครับ ว่ามันบอกระนาบของเซ็นเซอร์นะ ถ้าเราลากเส้นยาวตรงมาตรงนี้เราจะรู้ว่าเซ็นเซอร์รับภาพเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ด้านในของ body กล้องนะครับ เราวนมาทางนี้กันบ้างนะครับ ทางนี้จะเป็นที่อยู่ของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะ โดย X-T20 เนี่ยมันจะมีพอร์ตสำหรับใส่ไมโครโฟน แล้วก็สายลั่นชัตเตอร์นะครับ เป็นขนาด 2.5 มิลลิเมตรนะ ไม่ใช่ 3.5 แบบที่เราคุ้นเคยกันทั่วไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไมโคร HDMI นะครับสำหรับต่อภาพออกไปจอด้านนอก แล้วก็ไมโคร USB สำหรับต่อคอมพิวเตอร์ แล้วก็รุ่นไหนที่สามารถชาร์จแบตผ่าน power bank ได้นะครับ ก็เสียบผ่านช่องนี้เหมือนกัน ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับ ฟูจิเนี่ยเป็นยี่ห้อที่ชอบเอาลำโพงไว้ด้านล่างนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ช่องสำหรับต่อกับขาตั้งกล้อง ช่องใส่แบตแล้วก็การ์ดนะครับ วิธีใส่แบตให้นิดนึงแล้วกัน วิธีใส่แบตเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นสีส้มใช่ไหมครับ แล้วก็ที่แบตเนี่ยมันจะมีไอสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยสีส้มเหมือนกัน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ผมแปะเองทีหลังนะครับ เวลาใส่เนี่ยให้เรา ทำให้สีส้มเนี่ยมันตรงกัน ก็จะเป็นการใส่แบตที่ถูกด้านนะครับ เป็นการสังเกตอย่างง่าย ๆ เลย มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีแป้นแบบนี้ในกล้องฟูจิหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ S C แล้วก็ M บางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่เป็นกลม ๆ แบบนี้นะครับ แต่เป็นสวิตช์เลื่อนขึ้นลง เป็นสวิตช์สำหรับปรับโหมด auto focus นะครับ S เนี่ยจะเป็นสำหรับซิงเกิลนะครับ คือโฟกัสครั้งเดียวนะ แล้วก็ C เนี่ยคือโฟกัสต่อเนื่องนะครับ มันจะโฟกัสวัตถุที่อยู่ในกรอบโฟกัสเนี่ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆ และ M คือ Manual Focus นะครับ หรือเราปรับโฟกัสด้วยตัวเอง ทางนี้จะเป็นปุ่มสำหรับถอดเลนส์นะครับ อยู่ตรงนี้ เวลาเราถอดเลนส์เนี่ยครับ ให้เรากดปุ่มเนี้ยค้างไว้ กดค้างไว้แล้วก็หมุนเลนส์ออกมาอย่างนี้ เวลาใส่กลับไปนะครับ สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีแต้มสีแดงอยู่ แล้วก็ที่เลนส์เนี่ยก็จะมี แต้มสีแดงอยู่ตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับ เวลาใส่เราก็ดูแต้มแดงให้มันตรงกัน ใส่เข้าไปตรงๆไม่ต้องกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็หมุนให้มันดังคลิกนะครับ ก็คือเรียบร้อยนะ มาดูตรงนี้แป้น dial หน้าหลังเนี่ยเดี๋ยวผมพูดทีหลังแล้วกันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างเพราะว่ามันหลายอย่างเหมือนกัน ต่อมานะครับกลมๆตรงนี้คือไฟช่วยโฟกัสนะครับสำหรับส่องไฟเพื่อช่วยให้กล้องสามารถโฟกัสได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดแสงมันน้อยๆเนี่ยเขาก็จะส่องไฟออกมาช่วยโฟกัสแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบแสงตรงนี้ก็สามารถปิดได้นะครับในเมนู เราเข้าไปที่ ตานี้แล้วก็ AF Illuminator นะครับ สั่งปิด off ไปเลยได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบ มาดูปุ่มบนเลนส์กันบ้างนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อเลนส์ที่มีปุ่มกับวงแหวนเยอะๆแบบเนี้ย เราจะได้ปุ่มตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับปรับรูรับแสงนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนไปที่ A ก็คือ auto นะ ถ้าเราเลื่อนมาที่รูปรูรับแสงก็คือเราจะปรับรูรับแสงด้วยตัวเอง ซึ่งปรับผ่านวงแหวนนี้นะครับ วงแหวนตัวในสุดเนี่ยเป็นตัวปรับรูรับแสงนะ แล้วก็ OIS off on ก็คือการเปิดปิดระบบกันสั่นนะครับ อันนี้เรารู้แล้วว่าวงแหวนนี้คือวงแหวนปรับขนาดรูรับแสงนะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับซูมนะ เลขเยอะก็ซูมไกล เลขน้อยก็กว้างนะครับ แล้วก็วงแหวนนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเอาไว้ทำอะไร เพราะว่าหมุนไปแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยใช่ไหม มันใช้สำหรับปรับโฟกัสนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกโหมดโฟกัสเป็น manual เนี่ยวงแหวนนี้จะใช้งานได้นะครับสำหรับปรับ manual focus ด้วยมือเราเองนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีจอแสดงผลใช่ไหม จอนี้ก็สามารถจะพลิกออกมาได้นะครับ รุ่นไหนพลิกเซลฟี่ได้ก็พลิกขึ้นเซลฟี่ได้เลย สังเกตว่าตรงนี้นะครับ เห็นอันนี้ไหมอันนี้คือสายแพรสำหรับส่งข้อมูลนะครับสำคัญมาก ระวังอย่าให้อะไรไปโดนสายแพรนี้จนเสียหายได้นะครับ ไม่งั้นจออาจจะดับไปนะ มาดูปุ่มด้านหลังกันบ้างนะครับ ปุ่มควบคุมสี่ทิศทางตรงนี้เนี่ย นอกจากเราสามารถใช้เลื่อนซ้ายขวาขึ้นลงได้แล้วนะครับ เราสามารถเซตเป็นฟังก์ชันต่างๆ ได้นะครับ ว่ากดแล้วจะให้เข้าฟังก์ชันอะไร ทุกปุ่มเนี่ยสามารถเซตได้ 32 ฟังก์ชันนะ ซึ่งเราสามารถไปตั้งได้นะครับในหน้าเมนูตรงนี้ว่าเราจะใช้อันไหนเป็นฟังก์ชันอะไรนะครับ คราวนี้เวลาใช้งานเนี่ยมันอาจจะมีการพลาดไปโดนแล้วไปโดนฟังก์ชันโดยไม่รู้ตัวนะครับ เราสามารถล็อกปุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะ โดยการกดปุ่มโอเคตรงกลางเนี่ยค้างไว้ เราจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ อย่างนี้คือล็อกแล้วเรากดแล้วจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ กันไว้ไม่ให้เราพลาดไปโดนนะ วิธีปลดก็แค่กดตรงกลางค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ สักพักหนึ่งมันจะขึ้นตัว off ขึ้นมา ก็จะสามารถกดได้เหมือนเดิมนะครับ ปุ่มนี้นะครับปุ่ม Display Back เนี่ยก็จะเป็นปุ่มสำหรับปรับว่าเราจะให้จอหลังเนี่ยมันแสดงผลอะไรบ้างนะครับ รวมถึงในช่องมองภาพด้วยนะ กดปุ๊บก็จะเป็นการเปลี่ยนนะครับว่าเราจะให้กล้องเนี่ยแสดงผลแบบไหนนะครับ ปุ่ม Q หลายๆคนน่าจะรู้นะมันคือ Quick Menu นะครับสำหรับเข้าไปตั้งค่าต่างๆ แบบรวดเร็วรวดเร็วนะ เวลาเราปรับเนี่ยเราก็แค่หมุน dial ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการปรับค่าได้เลยนะ ทีนี้ฟังก์ชันอะไรจะอยู่ใน Quick Menu ตรงนี้บ้างเนี่ยสามารถเข้าไปเซตได้นะครับ เข้าไปตรงรูปประแจ ปึ๊บ button อันนี้แล้วก็อันแรกเลยครับพอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราสามารถเซตได้เลยนะครับว่าเราจะให้อะไรอยู่ใน Quick Menu บ้างแล้วเมนูไหนจะอยู่ตำแหน่งไหนเซตได้เลยนะครับ ทีนี้เคยสังเกตไหมครับว่ากล้องฟูจิของเราเนี่ยด้านหลังมันจะมีไฟแสดงผลแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับมันเป็นตัวที่คอยบอกสถานะของกล้องเรานะครับโดยที่ถ้าเกิดมันขึ้นเป็นเขียวค้างเนี่ยก็คือมันสามารถล็อกโฟกัสได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดมันขึ้นเขียวกระพริบแบบนี้นะครับก็คือมันกำลังหาโฟกัสอยู่หรือว่าโฟกัสไม่ได้หรือไม่ก็ตอนนี้เตือนว่า speed shutter ที่กำลังใช้เนี่ยมันช้าเกินไปอาจจะทำให้ภาพสั่นได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันขึ้นเขียวสลับส้มนะครับแบบนี้ หมายความว่ามันกำลังเขียนข้อมูลลงการ์ดนะครับแล้วก็เรายังสามารถถ่ายรูปเพิ่มเข้าไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดหลังจากถ่ายไปแล้วเนี่ยมันขึ้นส้มค้างเลยนะครับหมายความว่าตอนนั้น buffer เต็มนะครับแล้วก็เราไม่สามารถถ่ายรูปเพิ่มเข้าไปได้ต้องรอให้กล้องเคลียร์ข้อมูลลงการ์ดให้หมดก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณใช้การ์ดที่เร็วพอเนี่ยจะเห็นว่าของผมเนี่ย การ์ดมันเป็น 95 เมกะไบต์ต่อวินะครับแล้วกดไปนานๆเนี่ยมันก็ยังเป็นเขียวสลับส้มอยู่นะครับมันเขียนทัน ถ้าจะให้มันเป็นส้มค้างเนี่ยน่าจะยากอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลองกดไปนานๆเลยนะ ก็ยังเขียวสลับส้มนะครับ buffer ใหญ่มากไม่เต็มนะครับทีนี้ถ้าเกิดมันขึ้นส้มกระพริบนะครับหมายความว่ามันกำลังชาร์จไฟแฟลชอยู่ถ้าเราถ่ายภาพในจังหวะนั้นเนี่ยแฟลชมันจะไม่ถูกยิงออกมานะครับ แล้วก็ในกรณีที่มันเป็นสีแดงแล้วเป็นสีแดงขึ้นกระพริบนะครับก็คือตัวการ์ดหรือเลนส์เนี่ยอาจจะมีปัญหานะคืออาจจะใส่เลนส์ไม่แน่นหรือว่าการ์ดอ่านไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าการ์ดเต็มถ่ายรูปต่อไปไม่ได้ก็จะขึ้นสีแดงเหมือนกันนะครับแดงกระพริบ ส่วน2ปุ่มนี้นะครับก็ง่ายๆก็คือปุ่มลบรูปกับปุ่มดูรูปนะครับช่องมองภาพบางรุ่นอาจจะมีบางรุ่นก็ไม่มีนะครับด้านใต้ช่องมองภาพตรงนี้จะเป็น eye sensor นะครับสำหรับ สลับการทำงานระหว่างจอหลังแล้วก็ช่องมองภาพถ้าเกิดมีวัตถุอะไรไปอยู่ใกล้มันก็จะตัดการทำงานเข้าไปเป็นช่องมองภาพนะครับแล้วก็แป้นหมุนตรงนี้นะครับสำหรับปรับระยะสายตาตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ View Mode สำหรับเลือกว่าเราจะปิดการแสดงผลทั้งหมดจนกว่าจะเอาตาเข้าไปแล้วเปิดช่องมองภาพหรือว่าจะเปิด Eye Sensor สลับระหว่างช่องมองภาพกับจอหลัง จะใช้แต่ช่องมองภาพจะใช้แต่จอหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนเลยมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย AEL คือปุ่มล็อกแสงนะครับแล้วก็ AFL คือปุ่มล็อกโฟกัสอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในตอนต่อๆไปทีนะครับเพราะว่าจะอธิบายค่อนข้างเยอะแล้วก็มาถึง dial นะครับ dial หน้าและหลังที่เราค้างกันมาตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ย บางรุ่นอาจจะไม่ได้เรียงกัน2ตัวหน้าหลังแบบนี้นะครับอาจจะเป็นบนกับตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับแต่ก็คือส่วนใหญ่มันจะมี2อันหรือไม่ก็อันเดียวนะครับแต่การใช้งานมันจะคล้ายๆกันแหละทั้งด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราสามารถใช้เพื่อปรับความเร็วชัตเตอร์กับรูรับแสงได้นะครับ ได้ทั้ง2ด้านคือแล้วแต่ว่าเราเซตอันไหนเป็นหลังอันไหนเป็นหน้านะครับเราสามารถปรับตามความชอบของเราได้ปุ่ม dial ด้านหลังนะครับเราสามารถกดลงไปได้นะจะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถเซตเป็นฟังก์ชันอะไรก็ได้หลากหลายเลยนะครับอย่างตัวนี้เซตไว้เป็นการขยายภาพนะครับกดปุ๊บจะขยายเพื่อเข้าไปเช็คว่าโฟกัสมันเข้าตรงจุดที่เราต้องการเป๊ะหรือเปล่านะครับแล้วก็เราสามารถใช้มันเนี่ยเพื่อเลือกเปลี่ยนขนาดของกรอบโฟกัสได้นะครับ ใหญ่เล็กใหญ่เล็กได้หมดใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เวลาเราดูรูปนะครับ เราก็สามารถใช้ dial หลังเนี่ยในการขยายภาพเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ dial หน้าเนี่ยจะเป็นการเลื่อนรูปไป 1 รูปเลยนะครับ ก็จะดีสำหรับใครที่ต้องการเปรียบเทียบรูปที่ถ่ายไปนะครับ แล้วก็ขยายเข้าไปแล้วก็เลื่อน dial หน้านะครับ เป็นการเลื่อนรูปไปทีละรูปทีละรูป สามารถใช้ dial นี้นะครับในการใช้งานเมนูได้นะครับ dial หน้าจะเป็นการเลื่อนเมนูไปทีละหน้าเลยนะครับ แล้วก็ dial หลังจะเป็นการเลื่อนลงมาทีละเมนูนะ ซึ่ง dial เนี่ยมันเร็วกว่าการที่จะใช้ตัวควบคุมสี่ทิศทางเลื่อนเมนูนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในโหมด Manual Focus นะครับ เราสามารถกด dial หลังค้างไว้สักพักหนึ่งเพื่อเป็นการเลือกโหมดช่วยเหลือในการ Manual Focus ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น Standard ก็คือไม่มีอะไรตามปกตินะ Digital Speed Image หรือว่าจะให้ Picking ขึ้นมาก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับเราสามารถใช้แป้นด้านหน้าเนี่ยในการชดเชยแสงได้ด้วยนะครับ โดยที่เราหมุนตรงนี้ไปที่ตำแหน่ง C นะครับ รูปตัว C แล้วก็ กดปุ่มด้านหน้าจะเป็นการปลดล็อก แล้วก็สามารถใช้หมุนชดเชยแสงได้เลยนะครับ กดลงไปอีกหนึ่งครั้งเราก็จะเป็นการล็อกตำแหน่งการชดเชยแสงไว้อย่างนั้นตลอดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราหมุนโดยที่ไม่กดลงไปก่อนเนี่ย มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้องกดลงไปครั้งหนึ่งก่อนนะ แต่ว่าตัว C ตัวนี้มันไม่ได้มีในทุกตัวนะครับ จะมีในรุ่นหลังๆเท่านั้นเองนะ รุ่นอื่นถ้าไม่มีเราก็หมุนปรับจากตรงนี้ตามปกตินะครับสำหรับตอนแรกก็ประมาณนี้นะครับ เริ่มกันแบบระดับเริ่มต้นกันก่อนนะ แล้วในตอนต่อๆไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มเนื้อหามากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะนะครับ อยากจะให้เพิ่มเรื่องนั้นเพิ่มเรื่องนี้อยากให้อธิบายเรื่องนี้สิเรื่องนี้สิอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะเพิ่มเข้าไปในเนื้อหาตอนต่อๆไปด้วยนะ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe Zoom Camera Channel กันด้วย กดและกดกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ข้างๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปที่จะออกมาเพิ่มนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ